สวัสดีครับ Mister Word Expert โดยณัฐศิระ เยาวสุดจะขอนำเสนอเทคนิคการแปลงไฟล์ Microsoft Word เป็น Microsoft PowerPoint โดยไม่สนใจว่าเป็น Microsoft Word เวอร์ชันใด และแปลเป็น Microsoft PowerPoint เวอร์ชันใด จากกระทู้บนเว็บพันทิปถามว่าต้องการแปลงไฟล์ Word สองพันสิบ เป็น PowerPoint ทำอย่างไร ขอให้ท่านมาดูขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาเริ่มการเพิ่มปุ่มแปลงไฟล์จาก Microsoft Word ไปเป็น Microsoft PowerPoint ซะก่อนโดยการคลิกขวาที่ปุ่มคำสั่งใดๆบน Quick Access แล้วเลือก Customize Quick Access Toolbar จากนั้น คลิกที่ Combo Box Popular Commands คลิกเลือก All Commands ภายใต้กรอบที่มีเครื่องหมายคำมีคำว่า separator คลิกหนึ่งครั้งและพิมพ์ตัว S ลงไปนะครับที่คีย์บอร์ดพิมพ์ตัว S ลงไป เลื่อนหาคำว่า send to Microsoft PowerPoint เมื่อพบแล้วคลิกหนึ่งครั้งครับมาคลิกที่เหนือคำว่า undo นะครับคลิกที่คำสั่งคำสั่งคลิกที่เหนือคำสั่ง undo และคลิกปุ่ม add นะครับครับคลิกปุ่มโอเค ถ้าไฟล์ใดก็ตามที่มีการใช้คำสั่งจะรูปแบบด้วยใช้คำใช้คำสั่งสไตล์ เมื่อทำการแปลงไฟล์ด้วยการคลิกปุ่ม Send to PowerPoint คุณจะพบว่าตัวของไฟล์ Word จะนำข้อความที่ถูกจัดด้วยสไตล์ที่เป็นหัวข้อไปใส่ถูกต้องตามตำแหน่ง เช่น ชื่อบทที่มีใช้สไตล์ heading นะครับหรือ title ใส่ข้างบนเอาไว้นะครับจะใส่ลง heading box ไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้คือ title นะครับหลักการเหตุผลนี่ก็คือนะครับก็คือตัวของ heading หนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะครับจะเห็นไหมครับว่าตรงกันนะครับ heading หนึ่งครับนะฮะครับตรงกันนะครับโอเคนะครับถ้าเป็น list นะครับรายการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลำดับเลขที่รายการก็จะเป็น list นะ number นะครับเห็นนะครับตัวนี้สำหรับกรณีที่มีข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับคุณก็ลบทิ้งครับนะครับวิธีการลบเนี่ยคุณก็มาที่แท็บ outline นะครับแล้วคุณก็คลิกที่ selector ของสไลด์แล้วก็กดแป้น delete เท่านั้นเองครับนะครับก็ลบทิ้งไปเท่านั้นเองครับนะครับที่เหลือก็อาจจะแค่ไฮไลท์นะครับนะครับไฮไลท์แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับเองนะครับครับขอบคุณที่ติดตามตามชมนะครับแล้วสวัสดีครับ